โครงการพัฒนาสื่อการสอนก่อนกลับบ้าน เรื่องดูแลสายระบายปลอดภัยห่างไกลเชื้อ สำหรับผู้ป่วยที่คาสายระบายในหอผู้ป่วยศัลยกรรมชายสอง ผู้รับผิดชอบโครงการมีดังนี้ Foley catheter สายสวนปัสสาวะ สายสวนปัสสาวะคืออะไร การใส่สายสวนปัสสาวะคือ การใส่ท่อยางเล็กๆ ผ่านทางท่อปัสสาวะ เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ เพื่อช่วยระบายปัสสาวะออกมา ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถปัสสาวะเองได้ เช่น หลังผ่าตัด ผู้ป่วยนอนติดเตียง หรือมีโรคที่ทำให้ปัสสาวะไม่ออก การดูแลและการปฏิบัติตัว หนึ่ง ดูแลให้ปัสสาวะไหลดี โดยระวังไม่ให้สายบิดพับงอ สอง ทำความสะอาดอวัยวะเพศ และรูเปิดท่อปัสสาวะ อย่างน้อยวันละสองครั้ง และไม่ทาแป้งบริเวณอวัยวะเพศ สาม จัดถุงปัสสาวะให้อยู่ระดับต่ำกว่าเอว และไม่ควรวางถุงปัสสาวะติดกับพื้น สี่ ถ้าจำเป็นต้องยกถุงสูงกว่ากระเพาะปัสสาวะของผู้ป่วยให้พับสายสวนปัสสาวะชั่วคราว ห้า ควรเทปัสสาวะออกจากถุงทุก สามถึงหก ชั่วโมง หรือประมาณ สองในสาม ของถุง หก ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สองพัน ซีซี หรือ แปด แก้วต่อวัน กรณีที่ผู้ป่วยไม่มีข้อจำกัดน้ำ วิธีการเทปัสสาวะหรือของเหลวออกจากถุงรองรับปัสสาวะ หนึ่ง ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด สอง ก่อนเปิดเทให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่ปลายถุง สาม เทปัสสาวะหรือของเหลวลงในภาชนะหรือถุงพลาสติก สี่ ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดที่ปลายถุงหลังเทเสร็จ ห้า ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดหลังจากเสร็จสิ้น จดบันทึกปริมาณและลักษณะของเหลวที่ออกมาไว้ทุกครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการดูแลตนเอง และให้ข้อมูลทีมแพทย์เพื่อวางแผนการดูแลต่อไป อาการผิดปกติที่ควรรีบมาพบแพทย์ หรือมาโรงพยาบาลก่อนวันนัด หนึ่ง สายสวนปัสสาวะอุดตัน หรือปัสสาวะซึมออกตรงรูเปิดท่อปัสสาวะจำนวนมาก สอง ปัสสาวะขุ่น เป็นตะกอน มีหนอง หรือเลือดปน สาม มีไข้ หนาวสั่น ปวดบริเวณบั้นเอวมาก สี่ สายเลื่อนหลุด